เจ๊
อะไร
อยากกินมะปรางน้ำปลาหวานอ่ะ
อืมไม่หิวอ่ะ
<laughs> กูไม่ได้ถามมึงว่ามึงหิวไหมแต่หมายถึงกูอ่ะอยากกินมะปรางน้ำปลาหวาน
เอาก็อยากกินก็ไปกินสิก็มันไม่หิว แล้วมาชวนตอนตีสองครึ่ง ตั้งนงตั้งนานไม่ชวน
ก็หนูไม่อยากทำคนเดียวอ่ะ
ก็ไปทำเลย ไม่มีใครห้ามหรอก
ห้าร้อย
ไม่เอา
พันหนึ่ง
เค็มมากไหมล่ะ
ก็พอดีไม่ต้องเค็มมาก
โอเค
เงินซื้อคนอื่นไม่ได้แต่เงินซื้ออีเจได้ค่ะ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา ตีสองครึ่ง ไปทำมะปรางน้ำปลาหวานกินกันปะ อันนี้ก็จะเป็นมะปรางที่ซื้อมาเนาะ ถุงละยี่สิบห้าบาทอะอ่ะสองถุงห้าสิบ นี่เราก็จะเอามาปอกเปลือกกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปอกเปลือกค่ะนี่ ปอกมาก็จะเป็นอย่างนี้ มึงทำอะไรอีกแล้วอีเจ๊
หาที่ปอกผลไม้ แล้วเอาไปซ่อนทำไม
กูก็วางไว้ตรงนี้สุดท้ายกูก็ต้องเป็นคนทำไม่ใช่มึงทำเอาพันหนึ่งกูคืนมา
ไม่ ให้แล้วให้เลย
เนี่ยกูก็เป็นคนทำ
ทำเอง
แล้วมึงเอาอะไรมาครอบหัวเนี่ย
รู้จักเชฟไหมจ๊ะ เชฟมันต้องใส่หมวกอย่างนี้ค่ะ ดูด้วย
ไม่ไม่กูทำเองไปมึงไปไหนก็ไปไปคนอย่างมึงอ่ะเดี๋ยวกูเอาเงินคืนแล้วหลังจากเนี้ย
ไม่ได้โอนแล้วโอนเลย
ไป เสร็จแล้วแล้วเสร็จค่ะ นี่ จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่เราก็จะใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะเป็นถุงซิปค่ะสำหรับอันที่เรายังไม่กินนะจ๊ะส่วนอันที่กินเราก็จะใส่ถ้วยไว้อย่างนี้ค่ะแล้วเราก็จะไปทำน้ำปลาหวานกันจ้า น้ำตาล น้ำตาลเสร็จ น้ำปลา ไป ลา จบ ล่ะมะปรางน้ำปลาหวานให้อีเจ๊ทำให้สุดท้ายสรุปได้ทำเองจ้ะ หน้าตามันอาจจะดูประหลาดไปหน่อยนะแต่มันอร่อยจริงๆนะอาจจะงงว่าอะไรมะปรางมันก็หวานอยู่แล้วจะมาใส่น้ำปลาหวานทำไม มะปรางบางอันมันก็เปรี้ยวไง แต่อันเนี้ยชิมไปแล้วหวานแต่มันอร่อยมากเลยนะทำโคตรง่ายเลยดู เดี๋ยวชิมให้ดู ไม่ลงตัว งงมากมันเข้ากันได้ยังไงอะ งงจริงๆนะ งงสุดคือมันเข้ากันได้ยังไงอะ มะปรางกับน้ำปลาหวานและน้ำปลาหวานทำอย่างง่าย ก็แค่น้ำปลากับน้ำตาลรวมกันเป็นน้ำปลาหวาน อีกคำ อือหือ ดี ต้องลองทำกิน แต่บอกไว้ก่อนนะ ถ้าทำแล้วมันไม่อร่อยอ่ะ อย่ามาด่ากันนะ มันเรียกว่าแซ่บใครแซ่บมัน อร่อยใครอร่อยมัน อร่อยจนมดขอกินด้วยอ่ะ
อะไร
อร่อยจนมดขอกินด้วย
มันไม่โฟกัส มันไม่โฟกัส <chuckles>
ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เมนูก่อนนอนช่วงตีสาม จะตีสี่แล้วมั้งตอนเนี้ย ลองไปทำกันดูนะ บอกไว้ก่อนเด้อแซ่บไผแซ่บมันสิมาว่าทีหลังบ่ได้เด้อ